เราอยากได้ตู้เสียงแบบไหนครับ จุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญมากครับผมครับ ถ้าเราไม่มีอุดมการณ์ในหัวเนี่ยเราไม่สามารถคิดตัวนั้นออกไปได้ เช่น ตู้เสียงกลางเนี่ยเราต้องการแบบธรรมชาติ หรือต้องการแบบพุ่งเนี่ยตรงเนี้ยก็อยู่ในหัวด้วยนะครับผมครับว่าเราต้องการแบบไหนครับผมครับคือเราจะเอาสองอันไม่ได้ในตู้หนึ่งใบเนี่ยเพราะว่าโอ้โหมันยากมากนะครับผมตู้หนึ่งใบครับผมครับธรรมชาติก็คือตู้กลางหน้าเปิดออกไปครับข้อดีคือกินระยะในพื้นที่ดีแต่ไม่พุ่ง แต่ตัวที่เป็น horn load ตัวที่พุ่งเนี่ยดีแต่พุ่งแต่ด้านข้างหายเห็นไหมครับมีความแตกต่างกันเยอะและรูปลักษณ์เสียงแตกต่างกันเยอะ ทีนี้ก่อนเราจะออกแบบเราต้องมีของจริงมาก่อน เช่น ดอกตัดความถี่เท่าไหร่ได้ครับผมแล้วก็สามารถดูกราฟดอกว่าลงต่ำเท่าไหร่ได้ด้วยเป็นทางด้านปากแหลมเราก็ต้องมีมาด้วยไม่รู้ว่าปากแหลมเนี่ยลงถึงไหนไหนเนี่ยถือความสำคัญมากปะเดี๋ยวมาไปชมว่าโปรเจกต์ใหม่ผมคืออะไร เห็นไหมครับข้างล่างเนี่ย โอ้โหเต็มเลยครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์นะครับ นี่ไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์ อันนี้น้องลักกี้ครับผมห่างกันห่างผมไม่ได้เลย มาทีนี้กลางตัวใหม่เนี่ยผมก็จะทำเป็นกลางสิบนิ้วนะครับเนี่ยกลางสิบนิ้ว สำหรับแบบคนที่ชอบแบบกลางใสชัดเนี่ยผมก็มีสิบนิ้วออกมาหนึ่งตัว ทีนี้ในสิบนิ้วเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมครับความห่างดอกถือว่ามีผลต่อเสียงเยอะมากมากที่สุดเลยนะครับความห่างดอกเนี่ยทีนี้มีสองปัจจัยให้เลือกคือหนึ่งละถ้าตู้ horn load เนี่ยมันทำง่ายเราปากแหลมมาข้างหน้าก็สามารถใช้งานได้แล้วครับเป็นตู้ horn load ครับแต่อันเนี้ยเป็นตัว horn load ข้อเสียคือเสียงความเป็นธรรมชาติของเสียงความสดของเสียงจะไม่มีเห็นไหมครับโอ้โหถือว่าเป็นงานที่ท้าทายผมมากเหมือนกันสำหรับส่วนนี้ครับผมครับทีนี้ผมก็นั่งคิดโอ้โหคิดไปคิดมาก็ยังคิดออกว่าจะเอาสูตรไหนถ้าเราต้องการเสียงธรรมชาติเดี๋ยวผมว่านี่ครับปากแหลมเนี่ยก็ต้องอยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยปากแหลมธรรมชาติมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ดูครับนี่นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ครับถ้าต้องการเป็นเสียงธรรมชาติแต่ข้อเสียคือยังไงครับปุ๊บ ดอกห่างกันเห็นไหมครับมันเป็นอะไรที่ยากมากในการคำนวณสูตรครับเราต้องตัดสินใจให้ได้ว่าต้องการแบบไหนครับผมครับดอกห่างกันเกิดอะไรขึ้นทุกคนรู้ไหมครับผมครับดอกห่างกันปุ๊บการวัดความห่างดอกเนี่ยเดี๋ยวผมคุยให้ฟังก็คือเนี่ยครับความห่างจากกลางดอกเนี่ยกลางดอกเนี่ยเราสามารถรู้เลยว่าเราสามารถตัดความถี่ได้เท่าไหร่ครับผมครับอย่างเนี้ยห่างกันที่สามสิบ อย่างโปรแกรมครับโปรแกรมเราก็สามารถโหลดได้นะครับเห็นบอก ครับสามารถโหลดได้ครับปุ๊บนี่ครับโปรแกรมเราสามารถโหลดได้ครับคือในโปรแกรมเนี่ยเขาจะบอกเราทุกอย่างว่าเราต้องการอะไรเนี่ย ปุ๊บเห็นไหมครับ นี่มาแล้วครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกว่า ผมจะ ดอกดอกห่างห่างดอกห่างกัน เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยสามสิบเซนครับดูผมตัดโค้ดผีเลยผมลองพิมพ์ห้าร้อยเข้าไปครับ ห้าร้อย หกสิบเซน ทีนี้ถ้าเราจะวัดดอกเราต้องเอาแลมด้าส่วนสองครับ ห้าร้อยเห็นไหมครับ สามสิบสี่ เซนตัดได้แค่ห้าร้อยเฮิร์ตซ์ เห็นไหมครับนี่แหละคือความสำคัญของตัวเนี้ยถ้าเราทำดอกห่างเกินเนี่ยความถี่มันก็ตัดไม่ได้เห็นไหมอย่างตู้ของระเบียบที่ผมใช้ตัวก่อนเนี่ยจะเป็นแบ่งครึ่งอย่างนี้เห็นไหมครับแบ่งครึ่งเงี้ยเพื่อลดความใกล้ดอกไปอีก เห็นไหมครับถือว่ายากมากในการตัดตัดกราฟเนี่ยทำไมถึงตัดให้ตรงเฟสครับถ้าเราตัดตรงเฟสเนี่ยข้อดีคือกำลังงานของลำโพงเนี่ยไม่เสียหายครับเปิดแค่ไหนก็ดังเห็นไหมครับ ถือเอาง่ายๆคือลำโพงก็เฟสกันไม่มีการหักล้างกันเนี่ยมันออกไปมันก็ออกไปแบบสมบูรณ์แบบจะไม่มีการกับเฟสกันหักล้างเอาออกไปอย่างนั้นเองครับผมครับทีนี้ถ้าเราเป็นแบบ hot load ล่ะปุ๊บเข้ามา วัดดูครับว่ามันเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าเซนอ่ายี่สิบห้าเซนครับผมก็ผมคิดว่ายี่สิบห้าเซนได้อยู่หกร้อยเฮิร์ตซ์หกร้อยเฮิร์ตซ์ โอ้เยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้นแปดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์มาแล้วเห็นไหมครับเลยเริ่มมาใกล้แล้วทีนี้หลายคนเห็นไหมครับว่าทำไมเขาชอบเอียงดอกลำโพงอ่าเห็นไหมครับทำไมเขาชอบเอียงดอกลำโพงนี้เข้าเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขาต้องการเนี่ยลำโพงตัวเนี้ยเข้ามาใกล้กันมากที่สุดครับผมครับทุกคนก็เห็นตู้แบรนด์นอกไหมครับตู้แบรนด์นอกเนี่ย โอ้โหอยู่อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยลำโพงลำโพงเนี่ยจะหันมาอยู่อย่างนี้แล้วครับเนี่ยหันมาอยู่อย่างนี้เลยครับเนี่ยเขาหันเพราะอะไรครับเพราะว่าแบบผมว่าเขาต้องการเนี่ยจุดศูนย์กลางเนี่ยใกล้กันมากที่สุดเพื่อจะได้ตัดความถี่สูงที่สุดครับผมครับแล้วคราวนี้ในตู้ระเบียบหรือตู้ ที่ทำงานอยู่ที่ผมออกแบบที่ทำใช้ในระเบียบเนี่ยมันก็มันก็จะเป็นครึ่งดอกนี้เห็นไหมครับครึ่งดอกเนี้ย วัดยังไงครับวัดจากครึ่งถึงครึ่ง ก็ตีไว้ประมาณผมคิดคร่าวๆนะครับ ประมาณสิบห้าเซนอ๋อสิบห้าเซนดูครับความห่างสิบห้าเซนเราจะตัดความถี่เท่าไหร่ โอ้โหครับมันครับมันออกแบบตู้ผมชอบมากครับ หนึ่ง เค หนึ่งร้อย พันเอ็ด นี่ครับตัดได้ หนึ่งพัน เอาง่ายก็คือ หนึ่ง เค หนึ่งจุดหนึ่ง เค ครับผมได้ หนึ่งจุดหนึ่ง เค ถือว่าได้เยอะพอสมควรครับเห็นไหมครับการออกแบบตู้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผมครับเราออกแบบให้มันดังแบบ ดังเฉยๆเนี่ยทำได้แต่เราออกแบบยังไงครับ ให้มันดังแล้วในการเดินซ้ายเดินขวาเนี่ยให้มัน linear เนี่ยเป็นตัวที่ยากครับผมครับเห็นไหมตู้บางตัวครับหน้าตู้เสียงหนึ่งเอาไปข้างหนึ่งเสียงหนึ่งข้างหนึ่งข้างหนึ่งนั่นแหละครับเพราะว่ามันมีการ fade กันในดอกลำโพงครับ fade กันสองดอกไม่เท่าไหร่ ไปแขนเป็นพวงครับผมครับยิ่ง fade กันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเลยครับผมครับทำให้ระบบเรามีปัญหาระบบมีปัญหาปุ๊บ เปิดแล้วไม่ดังความถี่บางความถี่หายสองร้อยเฮิร์ตซ์หายอะไรหายใน mid low หายเนี่ยแล้วก็ boost ใน mix boost ใน mix ปั๊บเกิดอะไรก็ว่าขึ้นครับลำโพงทำงานหนักปกติลำโพงคอขาดกระดาษขาดบอยขาดนั่นแหละจะตามมาอัตโนมัตินั่นเองครับผมครับโอเคเป็นไงครับตู้แต่ละสูตรเนี่ยก็หลายอย่างแต่ผมยังตัดสินใจไม่แต่ผมยังตัดสินใจไม่ได้เลยครับว่าจะเอาแบบหน้าเปิดหรือ hot load ตัวนี้ผมกำลังคิดและคำนวณอยู่ว่า จะเอาแบบไหนที่จะใช้งานได้ดีกว่ากันครับแต่ผมคิดว่า น่าจะเป็น hall load เห็นไหมครับทำเป็น hall load เมื่อกี้เนี่ยถือว่าได้ดีมากแล้วก็ตัดได้ได้ใกล้ได้ไกลพอสมควรครับผมทีนี้ สิบ นิ้วเนี่ย มันก็เป็น สิบ นิ้วความเป็นธรรมชาติของเสียงเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นน่าจะดีกว่า สิบสอง นิ้วมากพอสมควรครับผมครับทีนี้ดังธรรมชาติจะเอาดังแรงมันก็ยากครับเห็นไหมครับดอกสิบสอง นิ้วได้ความแรงแต่พวกเอฟฟงเอฟเฟกเนี่ยจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ครับแต่ สิบ นิ้วเนี่ยจะได้ความหวานของเอฟเฟกเข้ามาเพราะว่าเห็นไหมครับกระดาษมันเล็กบวยมันเล็กความถี่เล็กเนี่ยก็สามารถเล็กรอบไปได้ดีมากขึ้นครับผมครับโอเคครับ การออกแบบตู้ครับผมยังคิดไม่ได้เลยว่าจะเอา hall load หรือธรรมดาครับผมครับทุกคนก็ตัดสินใจช่วยหน่อยครับผม